อ่ามาทำของกินกันแล้วครับ มือเย็นมือเย็นมือขำนะครับ พอดีมีเศษเนื้อเหลืออยู่ ก็เลยไว้ อีแกงคั่วกับลูกเขือนะครับวันนี้ แกงไส้ อ่าวัวถีนะครับแกงคั่วกับลูกเขือไส้ใบโหระพานะครับ นี่ตอนนี้ตั้งท้าให้ร้อนๆก่อนนะครับ อ่า
แมงมันเรานะ
อ่านี่ก็หยดน้ำมันสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็เอาเครื่องแกงนะครับลงไป ไปแล้วนะครับ อ่าเครื่องแกงลงไป พัดให้อ้อมเลยนะครับ ไฟกำลังร้อนๆนะครับ วันนี้ใช้เตาถ่านเหมือนเดิมพี่น้องพอดี <laughs> ในครัว แก๊สกำหมด แต่ว่าบรรยากาศหลังบ้านน่าทำนะครับทำครัววันเย็นๆแต่ถ้าบอกว่าคำนี่ไม่ก็ได้ เพราะว่าคำนี้ยุ่งมาก อ่ะ เดี๋ยวผมยับผู้ถ่าย อ่า นะครับ เนี่ยเครื่องแกงลงไปพัดนะครับ นี่ก็ ใส่หัวทีเลยนะครับอ่าเดี๋ยวนะครับ ใส่หัวทีลงไปพัดกับเครื่องแกงไงอ้อมนะ ไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่ใส่ใส่แต่หัว
อืม นั่นก็บอกนะ
อ่าครับ
ตามมันนะบอกนะ
อ่าเทหัวทีลงไปครับ อ่าพอก้อนกับอืมนี่ก็ทีนี้พัด หัวทีนะครับกับเครื่องแกงไงอ้อมเลย นะครับ ผมวันนี้เครื่องแกงใส่ไม่มากเพราะว่าเนื้อมีวิทย์ พัดหัวทีให้มันแตกมันนะครับให้มันแตกมัน ผมใช้เป็นน้ำผีขวดวันนี้นะครับถ้าว่า แล้วว่ามัน มันเกินเราก็คอยเติมน้ำ ให้สักนิดหยอดน้ำให้สักนิด เดี๋ยวมันจะแห้งไปเถอะ ค่อยๆเติมนะครับ ช่วงนี้งานดนตรีก็ ห่างหาย อยู่บ้านครับ ข้าวครัวก็รู้สึกว่าเออจากที่ว่าไม่ค่อยบายอยู่ เออก็ได้ทำครัวทำได้มั้งสุขภาพจิตก็ เริ่มจะ ดีขึ้นนะครับ เนี่ยพัดหัวทีนะครับพัด พัดให้อ้อมเลยนะครับ พัดแต่มันแตกมันในอ้อมนะครับ เดี๋ยวนำทีที่เลือเราก็ใส่อีกที เนื้อนี่ เป็น เศษเนื้อนะครับเนื้อย่อยวันนี้ผมทำเนื้อบางคนเขาก็ทำเป็นเนื้อติดมันมั่งเนื้อเนื้อข้าลาย ไปพี่นะครับแต่ผมได้เนื้อย่อยมาวันก่อนนะครับ อ่ะ แล้วว่าพอแตกมันดีแล้วนะครับ หลังจากนี้ผมก็ จะเอาเนื้อลง อ่ะตอนนี้ก็เอาเนื้อลงมาแล้วนะครับก็เอาเนื้อลงไปผัดกับเครื่องผัดกับวัวทีกับเดียวนะครับ นะ ผัดให้เข้าเครื่องเลย นะครับตอนนี้ กลิ่นหอมนะ อ่า เนื้อนี่ของผมไม่ไม่ต้องหมักเพราะอ่าไม่ต้องตุนหมักแล้วเพราะผมผมตุนไว้แล้วนะครับ ฟันไม่ค่อยดี นะถ้าว่าไอ้ แกงเลย กลัวว่าลูกเครื่องนี่เปื่อยได้ก่อน ว่างเหนื่อยจุก อ่ะ พอเรียกว่าข้าวกัน ได้ถีแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ ลงห้างถีเลย นะครับห้างถีนี้ไม่ถึงว่า ก็เอานำทีในขวดที่เลื่อนเลยครับเทใส่เลยครับค่อยใส่น้ำเพิ่มนิด นะครับแล้วก็ ตุ๋นไว้สักเดือด อ่าใส่ไปเลย
ไม่ได้
อ่าหมดเลย ทำไงนะครับอาหารบานๆอยู่บ้านก็ไม่รู้ทำ ไม่ตีทำไรกัน นะครับทุกวันสะดวกสบายนะใครอยาก ใครอยากได้ทำอะไรก็เปิด YouTube ได้ตรงนี้ใครอยากทำอะไรเป็นก็เปิด YouTube ได้ อันนี้ผมเพิ่มน้ำสักนิดนะ เลยว่าน้ำ ถ้าว่าเลยว่าน้ำมัน นี่ก็เราเพิ่มลงไป อันนี้ยังไม่ได้ปรุงนะครับยังไม่ได้ปรุงอะไรที เครื่องแกงนี่ มันเป็นเครื่องแกงสำเร็จมานะครับก็อาจจะใส่เคยมามั่งแล้วนะแต่เดี๋ยวผมผมจะใส่สักปลายวักนะใส่เคยสักปลายวักนะครับเพราะว่า อ่าเพิ่มเพิ่มความเข้มข้น นะ บางที
เหมือนบอกนะเดี๋ยวได้
บางทีรสชาติ อ่านั่นแหละได้เลย อ่านะครับใส่นิดเดียวนะครับ บางทีรสชาติคนปากกลางเขาไม่ใส่นะครับคือเขาว่าจะใส่สักนิดเขาไม่ไก่เขาไม่ไก่กิน นะบางทีเราเล่นใน YouTube แล้วเห็นว่าน่ากิน แต่ว่าบางทีรสชาติก็แล้วแต่ความชอบนะครับของแต่ละพื้นที่บางคนเขาก็ไม่ชอบ นะแต่คนใต้เรานี่ก็เคยไม่ได้ นะ <laughs> คนใต้เราชอบใส่เคย อ่า อ่าขั้นตอนนี้นะครับ อ่าถือว่าเนื้อว่ามีมันสุกไปแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ทีนี้ผมก็ ใส่ลูกเขือได้เลยนะครับ เดี๋ยวลูกเขือลงไปเลยนะครับลูกเขือนี้ผมผ้าผ้าไว้เลยอ๋อผ้าอะไรก็แช่เกลือนะครับแช่เกลือไว้ นะครับ เพื่อไม่ให้มันดำ นะลูกเขือนี่มันจะไม่ดำนะครับแช่เกลือไว้ แล้วก็ลงตอนน้ำเดือดๆเนี่ย ให้มันผ่านน้ำร้อน เร็วๆนี้มันจะไม่ดำนะครับ ถ้าว่า ไก่ที่ชอบ อ่า นวลนวลก็ตุ๋นไว้นานๆก็ไม่ปลื้อ แต่ถ้าไก่ที่ชอบแบบกรุบๆก็คิดก็สักแป๊บก็ได้เลยเพราะว่าเนื้อผมตุ๋นไว้แล้วนะครับ อ่า นี่นะครับ ที่จริง อ่าใส่ลูกเขือพวงด้วยก็ได้นะครับ แต่ว่าผมไปลาดกระเดียวลูกเขือพวงไม่มีเลย ก็เลยเอาแต่ลูกเขือนี้แหละ เนี่ยซีซั่นน่ากินเลยนะครับ สักแป๊บนะครับเดี๋ยวเรามาปรุงกันนะ เดี๋ยวเรามาปรุงกันสักแป๊บหนึ่งนะครับ ให้เดือดสักทีหนึ่งนะครับ ครับก็พอเห็นว่า แหล่ลูกเขือเริ่มสุกแล้วได้ทีแล้วนะครับ ทีนี้ก็มาปรุงกันเลยนะครับอันดับแรกผมจะใส่เกลือก่อนนะครับ เกลือนี้ก็ ค่อยๆยอดนะครับ <coughs> เพราะว่าบางทีในเครื่องนี้เขาอาจจะใส่มามั่งแล้ว นะผมใส่ไปเท่านี้ก่อนนะครับสักนิดนึง นะครับ เกลือนะครับเดี๋ยวตามด้วย น้ำตาลนะครับผม น้ำตาลนี้ ปกตินี่เขาจะใช้น้ำตาลปี๊บก็ได้นะครับแต่ผมเอาสะดวก ตามในครัวนะครับที่ในครัวมีอยู่นะครับ ใช้เป็นน้ำตาลทรายไปก่อน ได้เหมือนกันนะครับแต่น้ำตาลปี๊บนี่เขาว่ามันจะผ่าให้เข้ม ใส่น้ำตาลไปสัก ช้อนกับไอ้นิดๆนะครับ พยายามคนไปเรื่อยๆนะครับขอบๆมันจะได้ไม่ไหม้ ปกติก็ ว่างจากดนตรีครับทำกับข้าวอยู่ตลอดนะครับตั้งแต่สมัยแต่เด็กชอบ ช่วงหลังมาร่างกายไม่ไก่ดีก็เลยไม่ไก่ได้เข้าครัว ซึ่งว่างนี้ เห็นเหลียวหนังๆนอนๆหนังๆนอนๆไม่เกิดประโยชน์ได้เลยเจ็บหัวก็เจ็บ เวียนหัวไม่ใช่เจ็บหัวมึนหัวไหมอ่าทีนี้ยอดน้ำปลาตะคิดนะครับเพิ่มเพิ่มความ ความหอมน้ำปลานะครับไม่ต้องมา ใส่ ผงนัวให้
นี่มาล้าง
สักนิดกัน
ทำกันเลย
นะ อันนี้เลยแต่คนชอบนะครับในแต่ความชอบบางคนไม่ใส่
แม่จะมั่งมีครับ
บางคนใส่แต่น้ำปลาน้ำตาลก็ว่าได้ก็กินได้ครับก็โอเคครับไม่เปลือกครับ นั่นแหละแต่สูตรของใครของใครนะครับ อ่า
รูดกะลี่ แต่แบบคุยกันมาก
ลองมาเอามาเอาไปปรุงนักจ้ำที่ใบกัน ทีนี้ก็ลองชิมเลยก่อนนะครับผม อืมน่าจะได้นะครับ แต่ว่า รสชาตินี้ แล้วแต่นะครับคอยทำคอยปรุง คอยว่าคอยไปกัน อะไรผมใช้ นี่คิดครับ ตัว กลมๆเขาเรียกนะครับ แล้วก็ อาจจะตุ๋นไว้สัก <coughs> สิบนาทีเพราะว่า เนื้อของผมนี่ผมตุ๋นไว้นานแล้ว หรือว่าสี่ห้านาทีนะครับ สักแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราก็มาใส่ใบโหระพาแล้วก็ฉีกใบกรูดใส่นะครับสักแป๊บหนึ่ง อืมได้แล้วครับ น้อยแล้ว อ่าสักแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยว รอให้มันเดือดอีกทีหนึ่งทีแล้วนะครับก็ แล้วก็ตั้งไว้ให้เดือดสักประมาณ ของผมนี่ได้สักที่ห้านาทีได้นะเพราะว่าผมตุ๋นไว้แล้วเนี่ยนะครับ แต่ บางคนที่ว่าไม่ได้ตุ๋นเนื้อก็อาจจะลงไปพัดกับวัวถีก่อนแล้วมาพักไว้แล้วก็ไปพัด พริกแกง นะครับแล้วก็พริกแกงกับวัวถีนะก็เอาเนื้อที่เราลวนกับวัวถีไว้ลงอีกที่หนึ่งนะครับ เพราะว่าถ้าว่าเราทำกับ ผักที่ทุกอย่าง เราอาจจะไม่ต้องลวนก็ได้ นะ นะครับอ่ะเดี๋ยวใส่ใบโหระพาไปนะครับ ใส่ใบโหระพาใบกรูดพร้อมเลยนะครับผมขั้นตอนสุดท้ายเลยครับ อ่าซีซั่นน่ากิน อ่ะ นะครับให้เลยแก่ๆนะครับ อ่ามือนี้กินข้าวได้แล้ว <laughs> คือเพราะมันตามปกติของเหนียวเหนียว เป็นเนื้อเป็นอะไรแบบนี้ครับต้องไม่ใจกายรับได้แต่ หม้อก็บอกเลยว่ากินได้แต่ต้องทำให้มันเปื่อยนะครับให้เปื่อยแบบ นี่เมื่อผมต้มข้าวหมูวันนี้สมมตินะครับผมต้องต้มเราต้องทำชั่วโมงเนาะ เอาไว้เปื่อยอยู่เลยนี่เนื้อเหมือนกันผมต้องตุ๋นนี่ผมตุ๋นไว้นานเลยนะครับ อ่าครับ ตอนนี้ก็ถือว่าเสร็จแล้วนะครับเสร็จทีทีนะครับ เดี๋ยวกินข้าวพร้อมๆกันพี่น้อง อ่าสักครู่หนึงเดี๋ยวผมจะทำกับข้าวให้เด็กก่อนนะครับไข่เจียวหมูสับ <laughs> นะครับให้น้องเฟิร์ส อ่ะใครชอบตัวนี้ก็ไปทำตามนะครับผมครับ อ่าเดี๋ยวมี ผีก็ชิมผีก็ชิม อ่าผีเบ้านะครับผีเบ้าผีเบ้า อ่ามาก็ชิมมาก็ชิม อร่อย <laughs> อร่อยจังหวะ ครับผมครับก็ อ่าจบคลิปไปเท่านี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำอ่าเมนูให้ลูกสาวต่อนะครับ อ่าขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับ
ได้หรือ